เบนซ์นะครับ ก็คือ ก็ต้องเอาให้ก็ถ้าจะรีบตัดสินใจก็ต้องรีบตัดสินใจนิดนึง
ไม่เพราะว่าจริงๆอะค่ะคือเหมือนแบบ เวลาเรา <laughs> คือเรารู้สึกว่าแบบเด็กๆสมัยนี้เนาะ
<coughs>
ก็มันแบบมันอาจจะเลี้ยงกลัวจะเลี้ยงยากแล้วก็ ถ้าเราไม่มีเวลาให้ยิ่งยากเข้าไปอีกอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออต้องคุยกันให้รู้เรื่องเพราะว่าชีวิตน่ะเนาะมันใช้เวลาเลี้ยงหลายปีมันไม่ได้แค่แบบว่าปีเดียวแล้วทิ้งอะไรเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องคุยกันนานหน่อย
แต่ล่าสุดแม่ว่าไงนะ
แม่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 คุยกันน่ารักมากแม่สองคนบอกว่ามีแฝดเลยสิจะได้คนละคนละคน
เหนื่อยครั้งเดียวไม่ต้องเหนื่อยอีกเลยเราก็เลย
นะแยกกันคนละบ้าน
โอ้โห
แยกกัน
จากฐานะเป็นแฟนกันพอจะใช้คำว่าสามีภรรยามันตื่นเต้นหรือยังไง
สนุกสนาน
ขนาด
เออ
วันจริงที่จะใช้จริงๆคือ8พฤศจิกายนนะครับแต่แค่ที่จะมาแถลงพี่ๆเมื่อคืนนี้ก็นอนไม่หลับแล้วอะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากคือโอ้ตายแล้วเราจะพูดอะไรเฮ้ยเราจะยังไงและที่สำคัญคือไม่อยากร้องไห้เหมือนชายไงเฮ้ยพยายามอั้นมากอย่าร้องนะมิกอย่าร้อง
แล้ววันที่ 8นี่คือ
ขำ
พยายามกดมากอย่าร้องนะมิก
วันที่ 8 นี่คือจดทะเบียนสมรสเลยไหมเอ่ย
จดครับวันนั้นคือวันเลิกต้องจดทุกอย่างให้เสร็จ
หนูจะให้พี่มิกเปลี่ยนมาใช้นะสองขาแทน
ครับ
มันเขียนยากอ่ะ
เดี๋ยวช่วยเขียนให้
นามสกุลเขียนยาก
ครับเดี๋ยวเขียนง่ายนิดเดียวเดี๋ยวก็ชิน
เออยาก เออเดี๋ยวก็ชิน
8 ปีนี้ ฝ่าฟันมรสุมอะไรยังไงกันมาบ้าง
เยอะเนาะ เยอะไหมไม่เยอะ
เยอะ
ไม่เยอะหรอกจริงๆแล้วเพราะว่า ส่วนใหญ่ก็จะแบบทะเลาะกันเองอ่ะ
ไม่เยอะหรอกใช่ที่ตอบถูกอะไม่เยอะหรอกเพราะหนูไม่โดนมิกโดนคนเดียวไงใช่ไม่เยอะ
ทะเลาะกันเอง <laughs> ทะเลาะกันเอง
เออ
<laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเรื่องการปรับความเข้าใจหลายๆเรื่องที่จะต้อง
ครับ
บ้านเลี้ยงมาไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยจะต้องปรับเยอะเหมือนกันค่ะทุกวันนี้ก็ยังต้องปรับตัวอยู่เนาะไม่ได้ว่ารู้เรื่องแล้วก็ยังต้องปรับอีกเยอะแต่ว่าโชคดีอยู่อย่างเดียวที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องคนอื่น
ครับ
ก็คือทะเลาะกันเองซะมากกว่าเนาะ ทะเลาะกันเอง
ครับทะเลาะคนเดียวด้วยครับ
<laughs> ทะเลาะกันเอง
ครับเขาทะเลาะคนเดียวครับ
อ่ะงั้นถามถึงวันที่8ชุด ของเราเนี่ยอย่างบอกเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็ต้องเตรียมชุดเตรียมอะไรอย่างเงี้ยของเบนซ์เป็นชุดยังไงอะไรบ้าง
หนูยังคิดไม่ออกเลย
อืม
เพราะว่าโจทย์ตั้งเป็นว่าผ้าใบ นึกออกไหมคือปกติคนอื่น
ชุดไทยก็ใส่ผ้าใบได้นะ
ทุกคนอื่นเขาคงเป็นแบบว่าสบาย
ไว้ในใจไหมครับเบนว่าเราอยากแต่งแบบออกมาแบบไหนอ่ะ
เป็นอยากให้มันสบายสบายอะไรก็ได้ที่สบายสบายใช่ค่ะ
เป็นธีมสบายสบาย
พี่มีก็จะผ้าใบ
มิกผ้าใบไหมผ้าใบผ้าใบครับ
ผ้าใบ
ผ้าใบสูง
เสริมเสริม
ผ้าใบใช่ไหม
ผ้าใบ
ผ้าใบครับ
<laughs>
มีใครเขาเลือกทุกอย่างครับจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันมีความสุขแน่นอนชัวร์
ดีมากดีมาก
ตราบใดที่เขา happy เราน่าจะ happy ครับ
ใช่
ครับผมอย่าไปเถียงเขาครับ
กลัวเมีย
ฮะ
กลัวเมีย
เรียกว่าสยองก็ได้ครับครับคือกลัวแล้วเจริญทุกคนก็จงดำเนินตามคนที่เจริญแล้วเราก็กลัวเลยนะครับก็เกรงใจมาตั้งแต่แรกครับ มันเลยขั้นกลัวแล้วครับตอนนี้ ครับ
มีปรึกษาพี่ชายยังไง
ครับ
ปรึกษาพี่ชัย
ปรึกษาไม่ได้อันนั้นดีแต่ปากไม่ได้หรอกอันนั้นบอกเฮ้ยไม่กลัวโธ่อยู่ในโอวาทก็หงอเหมือนกันแหละ เราที่กลัวเปิดเผยถ้าปรึกษาควรจะปรึกษาพี่ออฟซะมากกว่าครับ ใช่เรามีพี่ออฟพงษ์พัฒน์เป็นไอดอล ฮะ
พี่เขาจะโกรธไหมเนี่ย
ฮะ <laughs> ประธานชมรม
พอได้เลิกได้ยามแล้วตื่นเต้นไหมแบบรู้วันแล้วที่เราจะต้องแบบใช้ชีวิตร่วมกันวันที่8อะไรเงี้ยแบบแต่งงานมีที่แต่งงาน
อืม
มันทั้งตื่นเต้นทั้งพี่เคยใจวิววิวเปล่า
ตอนนี้งง ตอนนี้งง
จาก คือไอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นแน่เพราะว่าตายแล้วมันต้องเริ่มทำอะไรบ้างแล้ว มันพอเริ่มคิดไปอันนี้ต้องทำอ้าวเฮ้ยก่อนอันนี้มันต้องมีอย่างนี้นี่อันนี้อุ้ยตายมันต้องมีอันนี้เอ้ยแล้วต้องไปทำอันนู้นต่อคือกลายเป็นว่าโอ้โห เหมือนพยายามจะต่อจิ๊กซอว์แล้วมันโอ้ตายแล้วไปเริ่มตรงไหนแล้วมันก็เริ่มงงๆไปหมดคือ
แต่ตอน
ตื่นเต้น
นี้เป็นกำลังงงว่าต้องทำอะไรบ้าง มันเหมือนแบบจริงๆเรารู้เลิกมาประมาณ2-3อาทิตย์แล้วนะคะแต่ยังไม่ทำอะไรเลยสองสามอาทิตย์คือยังเหมือนแบบมันต้องทำอะไรบ้างอ่ะงงอ่ะต้อง
แต่ ใช่ ก็เลยเริ่มก็เราว่าเราทำถูกนะเริ่มแรกโดยการบอกทุกคนก่อน
ใช่
ใช่หลังจากนี้เหมือนจะทางจะสะดวกเพราะเดี๋ยวไม่นานจะไปดูโรงแรมมันอาจจะง่ายขึ้น
นี่ไงแต่พอเวลาพี่เขาถามว่าแต่งที่ไหนก็ตอบไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ตอบไม่ได้
แล้วจะตอบไม่ได้แต่คือมีใจคร่าวๆแค่อยากให้เป็นหัวหินวันที่ 8อยากให้เป็น
ใช่ใช่
8กะเชิญสื่อกะเชิญคนในครอบครัวประมาณเท่าไหร่คะหรือว่าแค่สองครอบครัว
หัวหิน
สองครอบครัวใช่
ก็สองครอบครัว อย่างเงี้ยครับกับเพื่อนสนิทอะไรอย่างนี้นิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่งานใหญ่คงต้องยังไงก็ต้องเป็นมาที่กรุงเทพอีกงานหนึ่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ๆจะไม่ได้ภาพพวกหนู
ถูกต้องเดี๋ยวจะมาเตรียมให้ตั้งแต่กลางวันเลย
<laughs> คะ ที่นู่นเหรอคะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะรดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่พิธีไทยครับ
อืม รดน้ำสวมแหวน
ไทยใช่ไหมที่เขาเออไทยไทย ไทยใช่ไหมไทยไทยครับไทย
เรื่องนี้ได้จากไหนอะ
จากท่านเจ้าคุณครับที่บ้านมิกนับถือมากแล้วก็เลิกพี่ชายคนโตพี่เอกเลิกของพี่ชายก็ท่านเจ้าคุณองค์เดียวกัน ครับ
แล้วเรื่องของพระราชทาน
อันนั้นเดี๋ยวรอให้ได้เรื่องแน่นอนแล้วเดี๋ยว ก็อันนั้นคงต้องเป็นเอกสารตามไป
อืม
ฉลองนี่ได้ดูเลิกไหมคะว่าปีหน้านี่เมื่อไหร่ยังไม่ได้ดู ยังไม่ได้กำหนดวัน
ปีหน้าจริงๆปีหน้าเนี่ยไม่มีเลิกแต่งเลยก็เลยต้องแต่งเนี่ยค่ะพฤศจิกาเนี่ยค่ะแต่ว่าปีหน้าเนี่ยคือเป็นงานเลี้ยงเท่านั้นเองก็คือเอาเราพร้อมเอาเราสะดวกใช่ค่ะแต่ที่บอกก็คือว่าถ้าเป็นไปได้เบนอยากได้26เมษาเพราะว่ามันเป็นวันครบรอบเป็น9ปีพอดีค่ะก็จะได้แบบ
เอาเราสะดวก ครับ
พอดีเนาะอืม
จะได้ก้าวหน้าไปด้วยกัน โอ้มันเฮ้ย
ตามหลัง
ครับ
สิ่งที่เราทำให้รู้สึกว่าเราแบบอยากสามีด้วยกับ
บางทีก็อยากบางทีก็ไม่อยากงงๆ
เฮ้
<laughs> บางทีก็เอ๊ยยังไงมึน
คนเรามันต้องมีหลายอารมณ์มันต้องแบบ มีทั้งสนุกสนานทั้งเป็นผู้นำถูกต้องไหม
เออคือจริงๆจะบอกว่าที่รู้สึกว่าตัดสินใจว่าจะแต่งงานแล้วเนี่ยคือรู้สึกว่า เวลาที่เราจะหาคนที่จะแบบมาดูแลเราหรือว่ารักเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็ค่อนข้างยากมากเหมือนกันนะแล้วก็ หาคนที่แบบ จะรักเราโดยที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะอย่างเงี้ยซึ่งเบนรู้สึกว่ามันคงไม่มีละหายากแล้วเบนก็เป็นคนแบบว่าค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเองมาก ไม่มากหรอก ไม่มากหรอกเนาะ <laughs> ซึ่งพี่มิกเขาก็แบบเหมือนกับเป็นคนค่อนข้างที่จะตามใจอะแล้วก็ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออคนนี้น่าจะโอเคใกล้เคียงกับพ่อมากที่สุด
ครับ
และ
ครับ
นะ
ครับ
มีเวลาไหมล่ะ
สวนหลวงรเก้า
รอเก้า
โอ้
ไม่รู้เลยยังไม่ได้คิดเลยไม่มีเวลา
ต้องไปต้องไปแน่แต่ว่าเอาแบบพี่ชายก็ได้
ต้องลอง ยังไงอะ
ก็คือให้หลังเป็นปีเขาก็เพิ่งไปเพราะไม่ว่างจริงๆเดี๋ยวรอว่างแล้วให้เบนซ์เลือกดีกว่าครับว่าอยากไปไหนก็พาเขาไปอยู่แล้ว
ไปหัวหินก่อน
ไป
<laughs> เราไม่มีเวลา
ไปไกลกว่านั้นก็ได้
<laughs> ไม่มีเวลาเลยแต่ก็อยาก
ครับ
ไปเที่ยวนาน
ยังไงกับ
คือถ้าเกิดอยู่ดีๆวันหนึ่งเรามีผู้หญิงที่เข้ามาในชีวิต ที่เราเรียกว่า คนที่เรารักที่สุดในชีวิตโดยเฉพาะพ่อแม่ ปู่ย่าตายายพี่น้อง รับ คนคนหนึ่งที่คนละครอบครัวกันเลยถูกเลี้ยงมาคนละแบบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วรักคนคนนั้น เท่าเราหรือเผลอๆมากกว่าเราได้เนี่ย เราก็สามารถฝากชีวิตพ่อแม่เราไว้ในมือเขาได้ดังนั้นคือเขาก็ใช่ตั้งแต่แรกๆที่รู้จักกันแล้วครับ
ๆอืม
เจออุปสรรคเราก็แต่คนนี้ตลอด
ใช่ฮะ แต่จริงๆอุปสรรคมันน้อยเนาะอุปสรรคนิดเดียวคือแม่ก็แค่ห่วงลูกสาวแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไม่ได้เกลียดอะไรเรานะจริงๆจริงๆเราก็พูดเล่นจนมันเหมือนเป็นเรื่องว่าแม่ใจร้ายมากจริงๆไม่นะก็แค่แม่ดุเฉยๆแบบ <coughs> เอ๊ะห้ามไปเดินคู่กันห้ามไปเดินนู่นห้ามไปอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆ
กดเยอะ
ตาม step แต่คือเรามีน้องสาวเราก็พอจะเข้าใจว่าเออเราก็ไม่อยากให้น้องสาวเราเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ครับก็ไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้น
มีแบบสัญญาอะไรกันไหม เขาเรียกข้อตกลงในการแบบ ใช้ชีวิตด้วยกันเลย
อะไรอ่ะ
ข้อตกลง ข้อตกลงยังไม่มีครับยังไม่มีข้อตกลง
ไม่รู้ อ๋อเขามีต้องมีข้อตกลงกันด้วย
ครับ